บ่มเพาะความรักมานานกว่า 4 ปีเช้าวันนี้คู่รักหวานนุ่นวรนุชและต๊อดปิติ ก็ได้เริ่มจัดพิธีหมั้นและพิธีมงคลสมรสตามประเพณีไทยท่ามกลางความยินดีของครอบครัวญาติผู้ใหญ่และเพื่อนสนิทค่ะแววมาว่าชุดไทยโบราณที่นุ่นสวมใส่ราคาแตะหลักล้านเลยล่ะค่ะ ช่วงเวลา 6:39 น.เป็นฤกษ์แห่ขบวนขันหมากค่ะพอถึงฤกษ์ดี 7:19 น.เจ้าบ่าวก็สวมแหวนเพชรเกือบ7 กะรัตให้กับเจ้าสาวโดยมีดูสัญญาทำหน้าที่พิธีกรจากนั้นเป็นพิธีหลั่งน้ำสังและจดทะเบียนสมรสเวลา 10 นาฬิกาส่วนฤกษ์เข้าหอเวลา 22:39 น.ค่ะและจะจัดงานฉลองมงคลสมรสในวันที่ 19 พฤษภาคมนี้หลังจากเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้าปิติและวรนุช ภิรมย์ภักดีก็เปิดใจให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถามได้ทุกเรื่องแต่เรื่องสินสอดทองมั่นทำยังไงทั้งคู่ก็ไม่ยอมเปิดเผยค่ะส่วนเรื่องทายาททั้งคู่บอกว่ายังไม่พร้อมค่ะขอทุ่มเทให้กับเรื่องงานก่อนและวางแผนจะไปฮันนีมูนที่อเมริกาค่ะ
สวยค่ะ
สวยอยู่แล้วครับวันนี้ก็สวยที่สุดครับ ผมรับคำสัญญาจาก คุณแม่ของนุ่นไปแล้วครับ ว่าจะรักและดูแลน้องตลอดไปครับ
ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามีให้นุ่นแล้วก็ทำให้นุ่นตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนถึงทุกวันนี้นะคะแล้วก็ทำให้มีวันนี้ก็ถ้าถามนุ่นก็มันเป็นความฝันของผู้หญิงทุกคนนะคะที่อยากจะมีงานแต่งงานแล้ววันนี้ก็มีแล้วก็ขอบคุณมากค่ะ
คำถามที่หลายคนค่อนข้างถามแล้วก็ คาดหวังในคำตอบว่าผมจะ เอานุ่นเข้าไปทำงานในสิงห์นะครับซึ่งจริงๆผมบอกได้เลยว่า ไม่ใช่หน้าที่ผมที่ผมจะเป็นคนหาพนักงานด้วยนะครับแล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวนุ่นเองด้วยส่วนหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่า ผมจะเป็นคนสั่งว่าให้นุ่นไปทำงานที่สิงห์นะครับนุ่นก็มีสิทธิ์ ไม่ทำก็ได้
เป็นพรีเซนเตอร์ได้ค่ะ
หรือจะทำก็ได้ก็ผมว่าเป็นพรีเซนเตอร์อย่างเงี้ยดีแล้วครับ รู้สึกว่ารายได้จะดีกว่าเงินเดือนผมอีกครับ